ก็จริงๆมันเรื่องความรุนแรงในครอบครัวของหนูเนี่ยมันสะสมมานานแล้วตั้งแต่แบบเด็กๆเลยที่แบบโดนตะคอกโดนว่าโดนกดดันตลอดเป็นครอบครัวที่แบบไม่เคยให้กำลังใจหรือเชียร์กันเลยมีแต่แบบบั่นทอนให้รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยพอมีโควิดเข้ามามันก็จะยิ่งทำให้แบบพวกเราแทบจะมองไม่เห็นอนาคตเลยโตขึ้นจะเป็นยังไงหรือว่าจะเติบโตไปเป็นอะไรแล้วยิ่งรัฐบาลแบบนี้ยิ่งแบบทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยย่ำแย่ลงไปอีกอะค่ะ ก็จุดที่ตัดสินใจออกเนี่ยเพราะว่าได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็โดนสลิ่มด่าในเฟซก่อนหน้านี้ก็คือหนูเคลื่อนไหวเรื่องระบบการศึกษาค่ะพ่อก็รู้แล้วพ่อก็แบบขู่ว่าแบบจะตัดพ่อตัดลูกกันเลยการที่แบบเราออกมาทำอะไรเงี้ยมันสุดโต่งเกินไปทั้งที่วันนั้นก็แค่อภิปรายเรื่องทรงผมอะค่ะก็โดนพ่อแบบขอตัดขาดแล้ว
หนูหวังว่าการสละเส้นผมของหนูในวันนี้ จะ ทำให้ผู้ใหญ่ในกระทรวงเล็งเห็นถึงสิ่งที่หนูออกมาเรียกร้องค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกเลยก็คืออายุ 15 อภิปรายเรื่องทรงผมจากนั้นก็เห็นว่าการอภิปรายมันไม่ได้ช่วยอะไรก็เลยออกมาลงถนนก็คือสิ่งแรกที่ทำก็คือแบบแคมเปญที่ชื่อว่าเลิกบังคับหรือจับตัดอะค่ะก็คือให้ไปนั่งที่สยามแล้วก็แบบให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาตัดผมเป็นประเด็นแรกก็คือเรื่องทรงผมเรื่องระบบการศึกษาจากนั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นม.4 ก็ตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนลาออกจากระบบการศึกษาส่วนตัวแล้วคือเรามองไม่เห็นว่าคือต่อให้ถ้ายังอยู่ในระบบการศึกษาหรือว่าจะไม่อยู่ก็ชีวิตของเราก็แบบดูมองไม่เห็นอนาคตอยู่ดีอะค่ะแล้วคือการที่เราออกจากระบบการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เรียนหนังสือเราออกมาเรียนรู้ข้างนอกเราออกมาเรียนรู้กับสังคมออกมาเรียนรู้กับผู้คน
ก็คือ63 63
แล้วก็จากนั้นอายุ 16 ก็โดนหมายค่ะใช่แล้วก็โดนตัดขาดจากครอบครัวช่วงอายุ 16 เนี่ยเป็นช่วงที่ออกจากระบบการศึกษาแล้วก็ออกจากบ้านด้วย พลอยเนี่ยเจอความรุนแรงในครอบครัวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะคือพ่อแม่ก็แยกทางกันเนาะเราก็ไปอยู่กับแม่ที่ผ่านมาเนี่ยที่รู้สึกว่าคนในครอบครัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเป็นแม่น้องแล้วก็มีน้าสาวอะค่ะส่วนคนอื่นๆในครอบครัวเขาจะแบบกดดันแล้วก็เอาความหวังอะเอาความฝันเอาอะไรของเขาอะมาแบบว่าให้เราเป็นคนแบกเอาไว้ ตึงเครียดค่ะเพราะว่าแบบคนในบ้านก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นวันที่ออกก็มีเพื่อนไปช่วยคือขนาดเรากำลังจะออกไปแล้วอะเขาก็ยังแบบด่าด่าด่าเราที่ออกมาทำตรงนี้เลยแล้วออกไปคบเพื่อนอะไรก็ไม่รู้แบบออกไปชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจอะแล้วแบบยิ่งออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งหนักก่อนหน้านี้พลอยเนี่ยเป็นซึมเศร้าแบบว่าเพราะว่าครอบครัวเนี่ยแหละที่ทำให้เราแบบว่าต้องเป็นซึมเศร้าอะค่ะ สิ่งที่ครอบครัวเนี่ยหลงลืมไปก็คือการที่คุณเนี่ยไม่ได้มองว่าเด็กคือมนุษย์คนหนึ่ง เราแบบไม่ต้องการผู้ใหญ่ที่ตัดสินสั่งสอนแล้วก็มาตีตาเราอะคือเราต้องการผู้ใหญ่ที่รับฟังเข้าใจแล้วก็ยืนเคียงข้างในวันที่แบบเด็กไม่มีใคร ถ้าเกิดว่าไม่มีคนในครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่คนไหนยืนเคียงข้างเด็กเด็กก็จะแบบโตไปกับความโดดเดี่ยว อยากจะออกมาจากสิ่งที่มันกดทับเรามานานเพื่อที่จะมาเรียกร้องให้กับเด็กหลาย ๆ คนที่ไม่ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีโอกาสแบบมีนักข่าวมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เด็กเจอต้องเจออะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราแบบอยากจะส่งเสียงได้อะก็อยากจะส่งเสียงแสดงให้เห็นเลยว่าแบบรัฐเนี้ยมันไม่มีสวัสดิการ รัฐนี้มันไม่สามารถดูแลประชาชนได้ ไม่อยากจะให้เด็กคนไหนเนี่ยโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ความรุนแรงอีกแล้ว เราก็ต้องเริ่มจากการที่แบบรัฐต้องหันมาดูแลเด็ก ต้องมีรัฐสวัสดิการที่อบอุ้มเด็กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กชาติพันธุ์ที่อยู่บนดอย หรือว่าแบบเด็กจนเมืองที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษา หรือว่าเด็กที่ไม่มีสัญชาติ รัฐจะต้องมีสวัสดิการที่อบอุ้มเด็ก แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกับเด็กคอยอยู่เคียงข้างเด็กไม่ว่าแบบเด็กจะเลือกเส้นทางไหน เด็กออกมาใช้ความรุนแรง หรือว่าการที่เด็กต้องมาลักขโมยหรือค้ายาเนี่ยมันไม่ควรจะโทษว่าเป็นความผิดของเด็กอะค่ะ มันควรจะโทษสังคมที่ไม่ให้โอกาส มันควรจะโทษรัฐที่ไม่สามารถดูแลให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีทางเลือกได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือกได้คงไม่มีใครอยากหนีออกจากบ้าน ถ้าเกิดว่าเลือกได้คงไม่มีใครอยากจะไปลักขโมยหรือว่าไปค้ายาค่ะ